สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ตอนแลงๆ พี่น้อง ฝนตกรินแยะๆ อากาศยามมื้อแลง เป็ดพี่น้อง เป็ดไก่เหงาหงอย กำลังสิเข้าคอกเข้าแลง มาเลาะเบิ่งพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นมาเก็บหมากม่วง เก็บหมากม่วงบ่พ่อใหญ่ ได้บ่ บ่ทันได้ ไก่พวมสิเข้านอน ไก่ตื่น เอาแพปกหัวมาเลาะเก็บหมากม่วง ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแยะๆ อยู่ พู้น ถัง
ม่วงสุกพี่น้องเอ้ยนี่
ตกลงสองหน่วย เอาไม้สาวถังต่อย
ม่วงสุก สบายดีพี่น้อง ม่วงสุก
<laughs>
เอากินม่วงสุก
ผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย กินหมากม่วงสุกเพิ่นว่า เอาไปเฮ็ดได้ไปยัดโบก
พ่อใหญ่เหี่ยว
<laughs> พ่อใหญ่เหี่ยวไปยัดโบก
ยัดโบก <laughs>
แล้วพ่อใหญ่ง่าทางหน้าพ่อมันหลาย ถัง เพิ่นมักกินพี่น้องเอ้ย ตื่นยามมื้อเช้าแล้วก็มาแต่เช้าๆ มาแล้วก็มาเก็บเอา ย่างเข้าเฮือนก็ถือหมากม่วง ย่างแต่เฮือนก็ถือหมากม่วง เพิ่นมักกินน่ะ หล่นนี่เลยพี่น้อง ฝนก็ตกได้พี่น้องเอ้ย แยะแยะแยะ มันบ่สุกติโตน่ะพ่อ นี่เด้ นี่โตมันสุก นี่เด้น่ะ หาเก็บ
กลับบ้านพี่น้องเอ้ย บาดนี่
ได้จักหน่วย
สี่
ได้สี่หน่วยกลับบ้าน
กลับบ้าน
สิอิ่มอยู่บ่เลย
พอดี
พอดี มื้อเช้ามาแต่เช้าๆ อีก
มื้อเช้ามาแต่เช้าอีก
พ่อใหญ่เก็บหมากม่วงมากินพี่น้องเอ้ย เพิ่นมักกิน ไก่กำลังเข้านอนพี่น้อง ป๊าด เห็ดพี่สังพี่น้องอันนี้ <laughs> โพดโพว่าเห็ด เห็ดกินบ่ได้อะพี่น้อง มันเกิดนำเฟืองเน่า กกม่วงเฮาก็ดกดกพี่น้องเอ้ย หมากม่วงหลายเด้พี่น้อง ต้นไม้ดู่พี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นเอามาปลูกไว้ให้ พ่อใหญ่จ่อยเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นปลูกไว้ให้ ต้นหมากม่วงเฮา ต้นหมากม่วงเฮาก็ดกอยู่พี่น้อง หลายต้นอยู่ปลูกอะ พ่อใหญ่แฮงหั้นแหละเพิ่นปลูกไว้พี่น้องเอ้ย เพิ่นมักกิน ปลูกกล้วยปลูกอ้อย อันละสวนกล้วยเฮาปลูกใหม่พี่น้อง ยังบ่ทันมีใบดอก เฮาตัดใบมันออกขยาย โอ้ย ไก่พี่น้อง แม่ ไก่น้อยนี่ อันโตแม่มันตายน่ะ มันมาเอาเป็ดเฮ็ดแม่ได้แม่ มันนำก้นเป็ดต้อยๆ อยู่ มันเอาเป็ดเฮ็ดแม่ ไก่น้อยสองโตนี่ พี่น้องเอ้ย สัตว์เลี้ยงเฮาก็มีเท่านี้แหละพี่น้อง มันตายเบิดพี่น้องเอ้ย หากิน หากินแล้วก็ตายห่าเบิดพี่น้อง ไก่หาทางเข้านอน พ่อใหญ่แห้งเพิ่นก็เมือเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเก็บหมากม่วง ฝนตกรินแยบๆ ก็มาหาเก็บหมากม่วง แม่นหยังแม่เฒ่าตั้น พ่อหยัง เพิ่นเอาม่วงไปให้พ่อใหญ่อ้อม พ่อใหญ่แห้งนี่แหละพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่แห้งซับปุน่านี่แหละ เพิ่นเอาม่วงไปให้ เฮ็ดละมักกินน่ะ ตื่นยามมื้อเช้ามาแต่เช้าๆ เลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาหากินหมากม่วง หาเก็บหมากม่วง อันนี้นะเฮือนซับปุน่ามีกกขามใหญ่สองต้นพี่น้อง ต้นบักใหญ่ อันนั้นเขาตัดไปเลยพี่น้อง เขาอยากมันทับเฮือนเขาเนาะ บ่าวบุนเพ็ง เป็นจั่งใด
สบายดีพี่น้อง เฮาก็ออกมาแต่แทกเถียงนาพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดเถียงนาใหม่
เป็นจั่งใด มาสัมภาษณ์บ่าวบุนเพ็งพี่น้อง เลื่อย
เมื่อย ยังคิดอยู่พี่น้องว่าจะเอาจั่งใดดี ระหว่างเสาต่อกับเสาบ่ต่อ
ฟังพี่น้อง สปีน่าจ่อยฟัง มื้อนั้น มื้อที่เฮาขวัด มื้อที่เฮาลงเตาเนาะพี่น้อง บ่าวบุนเพ็งจ่มว่าเมียน่ะบ่ซื้อจักรให้เพิ่นว่าซั่น จักรอิหยัง เขาฮ้องหยัง เครื่องยนต์บ่ อิหยัง คือภาษาบ้านเฮาก็จักรสติงหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเมียนี่บ่ซื้อให้เพิ่น
อย่าเว้า
ใส่เลื่อยมือเลื่อย แล้วเมียก็ไปซื้อให้เพิ่นบัดนี้พี่น้อง ซื้อให้เพิ่นแล้วแหละ เพิ่นว่าอยากได้เถียงแบบใดให้เลือกเอา เพิ่นสิเฮ็ดให้ เพิ่นเลื่อยไม้คอนเดียวพี่น้อง 3 มื้อแล้วยังบ่แล้ว เบิดน้ำมันมื้อละ 7-8 ลิตรพี่น้อง
มันบ่แม่น
<laughs> มันตาเขียวใส่เมียพี่น้อง
มันเป็นนำเลื่อย
เป็นนำเลื่อย เลื่อยเป็นแนวใด
เลื่อยบ่ดี
เลื่อยบ่ดีพี่น้อง บ่าวบุนเพ็งว่าเลื่อยบ่ดีว่าซั่น เบิดน้ำมันมื้อละ 7-8 ลิตร เอาม่วงไปให้พ่อใหญ่บ่ เจ้าบ่ได้กินบ่เจ้าน่ะ เต็มถุงยาง แม่ใหญ่ อันนี้แม่พี่น้อง แม่ใหญ่ตั้น เพิ่นอยู่กับลูกสาวเพิ่นสองคนพี่น้องเด้นะ อยู่เถียงนาแหละพี่น้องเอ้ย ก็คือเฮือนเพิ่นหั้นแหละ เพิ่นอยู่นำหลานเพิ่น หลานเพิ่นออกมาเฮ็ดเถียงอยู่นา ก็ให้เพิ่นออกมาอยู่กับลูกเพิ่นอยู่สองคนอิสระพี่น้อง หมากม่วงเพิ่นกะดก ตื่นมาเพิ่นเก็บแต่เช้าๆ เก็บผม เอ้า ลาวแล่นพี่น้อง <laughs>
เห็นถือกล้อง
แม่ใหญ่ตาเหล เห็น มาสัมภาษณ์บ่าวบุนเพ็งต่อพี่น้อง เลยสิเอาจังได๋กับเลื่อยน่
ะ บ่ได้เอาจังได๋แหละ
เพิ่นว่าเลื่อยน่ะบ่ดีพี่น้อง เบิดน้ำมันมื้อละ 7-8 ลิตร และมื้ออื่นนี่นะสิออกไปเฮ็ดเถียงเนาะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิขึ้นหมากตาลเลย นี่พี่น้อง
โอ้ย
เอาลูกออกมา น้องมาด้า
มื้ออื่นพี่น้อง ไปขึ้นหมากตาล
มื้ออื่นนั่น ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง มื้ออื่นนี่นะ เฮาสิไปขึ้นหมากตาลพี่น้อง
แล้วบ่แล้วก็อย่ามัน
สิไปกินหมากตาลแล้วก็สิออกไปเฮ็ดเถียงนาเฮาพร้อม เพราะว่าเถียงนาเฮาน่ะยังบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้อง
เลื่อยมาก็เลื่อยบ่เข้าพี่น้องเอ้ย
สิเลื่อยมาก็เลื่อยบ่เข้าเพิ่นว่า
ลุก ลุก เลื่อยบ่เข้า
เลื่อยบ่เข้าเพิ่นว่า เลื่อยบ่เข้าหรือคนเลื่อยบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
เลื่อยบ่เข้า เลื่อยบ่เข้า
ครั้งแรกในชีวิตเพิ่นว่าสิได้ใช้เลื่อย น้องมาด้า
บ่คือเลื่อยอันโตเขาเฮ็ดแนวนี้นะ ถูเอา
<laughs>
เข้าคักซะละ
น้องมาด้า มาด้า
พุ้น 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 แนมเบิ่งดูพุ้น พุ้น มา เฮ้ย เฮ้ย
น้องมาด้าหากอาบน้ำแล้ว พุ้น ดิ้นอยู่ดึบดึบดึบ
อ้าว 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 โอ้ยไปทางใดก็เสื้อจะไม่คือเปื้อนนะเสื้อเอื้อยนะ
ผิดใจ ออกมานั่งอยู่นำพ่อ
หลังว่า
เอื้อยบ่ทันอาบน้ำได้เอื้อยน่ะ เอื้อยเดือน
ยามมื้อแลงก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
หลังจากที่มาแต่นาเนาะพี่น้อง เพิ่นมาแต่เฮ็ดที่ มาแต่แทกเสาเถียงพี่น้อง แต่บ่ทันขุด มื้ออื่นนี่นั่นสิขุดขุม
โอ้
สบายดีป้าลุงลูก
สบายดีป้าลุง
แนมเบิ่งกล้องพี้ สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
นี่น้องดาสบายดีคือกันนี่น้องดา สบายดีน้องดานี่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ สบายดีนี่ สบายดีนั่น นั่น
และมื้ออื่นเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะพี่น้อง บ่าวบุนเพ็งเพิ่นสิขุดเสาเถียง
โอ้ โอ้ โอ้
เป็นได๋อันเสาเถียงวางแผนไว้จังได๋ สิเอาเสาจักต้น เสาจักต้น
เสาหกต้น
เสาหกต้นพี่น้อง เสาเถียงเฮามันสิทรงใด
ทรงอันเป็นแนวนี้นะ นี่ทรงจะเขาเอิ้นทรงเป็นแนวนี้แหละ
เสาเถียงหกต้นก็สิพอดีหั่นแหละพี่น้องเอ้ย พอดีอยู่ ปีหนึ่งคือสิได้ออกนอนนาพี่น้อง น้องมาด้านอนนานำ น้องเดือนนี่นอนนำเฒ่าแม่
ไป ไป ไป
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง เฮาก็เลาะเบิ่ง พามาเบิ่งพ่อใหญ่เก็บหมากม่วง แล้วก็มาสัมภาษณ์บ่าวบุนเพ็งเนาะพี่น้อง วางแผนเฮ็ดเถียงเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้ออกไปถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าบ่าวบุนเพ็งเพิ่นสิเฮ็ดแบบใด ทรงใด หมู่ใดเนาะพี่น้อง มาฮอดนี้ก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี